สวัสดีครับพี่น้อง ออกมาหาน้ำหวานเก้าครับ วันนี้ออกมา 10:30 แล้วครับ ออกจากบ้าน ว่ามื้อเช้านี่ลงขายของ ตลาดวันอาทิตย์ครับ ขายของเช้า ว่างกันเลย ออกมาหาน้ำหวานครับ ออกมาสองคนคือเก่าครับผม พอดีพ่อตัวเพิ่งให้ พานเพิ่นยืนเบิ่งก่อน ผมเอารถไปหาจอด เขาห่มไว้ครับฮ้อน วันนี้แดดดีครับผม แต่ว่าก็ เพิ่งเห็นเพิ่งตัวเดียวครับ มีตัวเดียวอีดีครับ นี่ครับ กินดอกหญ้าเอียงบู้นี่เหลืองๆนี่ครับ มีตัวเดียวอ่อนต้อนครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะเจอปะ
เจอแล้ว
กินดอกหญ้านี่ครับพี่น้อง ตัวที่สองก็หายไปเลยครับ ลมมันแห้ง บินชะแวบชะแวบชะแวบหาย โอ้จักสิพอหางมาพอหางพี่น้อง
มากินอีก
กำลังเช็ดพี่น้องมองหันเช็ดแล้วครับ
มันแห้ง
เช็ดอยู่ยอดมันครับผม ไปทางนี้แล้วครับพี่น้องเลียดไปนะครับ ตัวสิ ไปเหินมองไหนนี่บ่ฮู้ครับผม เลียดลงนี่แล้วครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้องไปต้องตามครับ กองทัพเดินด้วยท้องครับผม เจอแล้วครับพี่น้อง ตามตั้งแต่เช้าๆข้างนี้ นี่ครับ น่าจะเป็นเผิงอนาคตครับผม อีกจัก10 มื้อ15 มื้อ นะครับอีก15 มื้อก็ได้ครับ มันหกอยู่ครับแถวนี้ คือสิมีผู้ใดมาเห็นหรอกครับ ตอนนี้ก็3 โมงแล้วครับตามตั้งแต่ เที่ยงหัวละมั้งครับ ตามจุดหนึ่งก็ขึ้นเขา จุดนี้เขาป่าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่30ครับผม วันเสาร์ที่30เดือนตุลาคม2564มาตีผึ้งครับผม วันนี้สิตี2ลังนะครับเมื่อวานนี้วันเสาร์วันศุกร์วันพระบ่ได้ตีมาย่างหาไว้ครับเมื่อวานนี้ แต่ว่าห้างนี้ห้างสิตีเสาร์นี้ เจอไว้ตั้งแต่วันที่24ครับผม ตอนนั้นห้างมัน รู้สึกว่ามันจะยังบ่สร้างห้างปานใด ก็เลย จงไว้ก่อน เดี๋ยว มื้อนี้ก็มา2คนก็ครับผม เดี๋ยวบ่ฮู้ว่า ก็ยังบ่ฮู้ว่าจะยังอยู่บ่เด้อครับเพราะว่ามาฮอดก็นั่งเฮ็ด ครบก่อนครับผม ยังบ่ทันได้เข้าไป ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ ห้างเผิงครับไปเบิ่งว่า มันยังอยู่บ่ ไปครับ ยังอยู่พี่น้อง ก็รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเก่าครับผ่านมา6มื้อครับผม ครับ ไปครับ เจอกันข้างบนครับผม สวัสดีทั้งต้นไม้ครับผม ขึ้นรอบที่2ครับ รอบแรก หมวกตกครับผม ลงไปเอาหมวก ครบกระตก มาชมน้ำหัวน้ำหวานครับผม ยังไงครับ หัวน้ำหวาน รังสวยครับ จากมือที่ทิมไว้6มือนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกครั้งนึงครับผม ครับ มีสูงเติบอยู่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงครับผม หัวน้ำปิดตางามครับผม วันสี่ข้างในก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมันน้ำเอา เบิดน้ำหวานเบิดล่ะ ทางงามครับผม ไม่รู้ว่ากล้องเห็นบ่นะครับ ขอนะครับ เกสรครับผม โอ้ เกสรครับดอกมันครับผมแถมนี่ เอาไว้ก่อนเด้อ น้ำหวานกับน้ำหวานมันนะครับ โอ้เดี๋ยวไปเห็นพี่น้อง หนึ่งชิ้นครับ เอาไปก่อน ชิ้นที่สองครับผม สวยๆครับ ตัวอ่อนครับสวยๆครับผม ทอดน้ำหวานครับ น้ำหวานกับน้ำหวานดอกมันนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นพี่น้อง นี่ครับ น้ำหวานดอกมันครับผม แจ่มๆครับ วันนี้เพิ่งไปหากินมาครับ เกสรยังเต็มขาอยู่ ขอเด้อ เฮ็ดทำไมเด้อ เกสรเอาไว้ แถมลูกค้าครับพี่น้อง กินเองก็ได้ครับ บางทีก็ไว้กินเองอยู่ โอ้เสียกพันกันอีกแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง แต่ลงค้อนกระตกด้วยพี่น้อง ลงไปเอาค้อนขึ้นมาตอกถอยลงใหม่เลยครับ โอ้ ลูกไฟหล่นใส่ขาพี่น้องเลย ไปพี่น้องลงครับบัดนี้ เห็นทำไมนะครับเด้อขอบคุณครับ ควันกระตกพี่น้อง ลงเตียวควันครับพี่น้อง เห็นมาตอก ครับพี่น้องครับ ลงมาอย่างปลอดภัยครับผม แล้วครับ เดี๋ยวพอเห็นหรอกครับอยู่สูงอยู่ครับผม ไปครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ลงเลย มา ถึงหมองพักเรียบร้อยครับผม คัน ก็ในหัวน้ำหวานก็ประมาณขวดกลัวนี่ครับแต่ว่า ตัวอ่อนนี่งามเลยครับ สวย คลิปนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวสิเลยไปตีอีกรังหนึ่งแต่ว่าอาจจะเฮ็ดคนละคลิปเพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวครับผม คลิปนี้ขันชอบขันมักกะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับผมแล้วก็แม่ค้าผ้า กับมาน้ำกันนี่แหละครับ ให้เพิ่นมาซอยเก็บของครับเพราะว่าผมกับบ่แม่นมืออาชีพปีน ต้นไม้กะ ต้นนี่สรุปแล้วขึ้นลง3เที่ยว ค้อนกระตก หมวกกระตก เมื่อยครับผม มันบ่แม่นมืออาชีพเนาะครับเนาะ เอาอาชีพขายผ้า คลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิปตลอดครับผม คลิปนี้ลาส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม ครับพี่น้องครับ ลงแล้วครับผม มีแต่น้ำครับมันบ่สูงปานใดดอกตัวน้ำสรุปยอดครับผมมื้อนี้ได้2ลังนะครับลังแรกเป็น หาไว้ตั้งแต่วันที่24ครับผมมื้อนี้วันที่30มาตี หัวน้ำสวยครับอันนี้โตได้ครับนี่เละครับผมเพราะว่าใส่ถุงแล้วก็ใส่ยามร่อนไปร่อนมา เละ น้ำครับลังแรกน้ำพอได้ครับผม นี่ครับ ลังสองน้ำมีหน่อยเดียวครับพี่น้อง น้ำหวานน่าจะเป็น น้ำหวานดอกมันนะครับอันนี้ลังสองครับผม ก็ได้กินครับ แจกพี่แจกน้องกิน ผู้เฒ่าคนกันมาครับกินกับเขา ครับคลิปนี้ก็ คือศิลาซ้ำนี่ครับผมน่าจะ กี่โมงแล้ว
6:50
6 โมง
เอ้ย <laughs> 4:50
4:50ครับ แม่ค้าบอก 6:50
ลายลาย
เหนื่อยจนตาลายกันหมดแล้วครับ คลิปนี้ก็คือศิลาซ้ำนี่ครับผม ยังไงก็ฝากช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อค้าล่าผึ้งหลวงนะครับ กับแม่ค้าล่าผึ้งหลวงครับผม คลิปนี้ก็ ลาสำนีครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ที่ชมคลิปตลอดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ แม่ค้าผ้าครับผม มาล่าผึ้งหลวง ไปครับ กลับบ้านครับวันนี้
แม่ค้าอย่ายุ่งค่ะ